Lucky, lucky, lucky me. Uh oh oh.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแก๊ปกับคุณแม่ก็จะพาทุกคนมาที่บ้านสวนพาฝันค่ะ ต้องบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยเขาเป็นคาเฟ่ที่อยู่ท่ามกลางสวนมะพร้าวของอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ต้องบอกว่าที่นี่นะคะสำหรับชาวกรุงเทพเนี่ยที่ต้องการหาคาเฟ่เล็กๆน่ารักน่ารักวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมานั่งทานผ่อนคลายเนี่ยที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เลยนะคะ ที่ใกล้กรุงเทพมากๆ แล้วต้องบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยเขาจะอยู่ริมคลองนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ต้นมะพร้าวให้เดินน่ารักและก็ร่มรื่นมากๆเลยล่ะค่ะ ซึ่งทุกคนจะเห็นเลยนะคะว่าโต๊ะนั่งเนี่ยเขามีให้เลือกแบบหลากหลายมากๆเลย จะมีทั้งนั่งริมน้ำนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยแก๊ปเลือกเป็นนั่งริมคลองค่ะ จะเป็นโต๊ะนั่งแบบนั่งสบายหน่อย และเขาก็มีพัดลมให้บริการด้วยดังนั้นเนี่ยไม่ร้อนเลยล่ะค่ะ และเมนูที่เราแม่ลูกสั่งกันวันนี้นะคะ ก็คือข้าวห่อไข่ทะเลผัดฉ่าค่ะ ต้องบอกโอ้โหกุ้งปลาหมึกตัวใหญ่มากค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจานที่จะนำเสนอเลยก็คือปีกไก่ทอดเฉพาะกิจนะคะ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็น signature ของที่นี่เลย แล้วอันนี้ก็คือโรตีแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ต้องบอกว่าจานนี้ของแก๊ปเองนะคะ จะบอกว่ารสชาติอาหารเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยล่ะค่ะ อร่อยมากๆ แล้วนี่ก็คืออัญชันมะนาวอู้สำหรับใครที่มาอากาศร้อนๆนะคะ ได้กินอัญชันมะนาวเนี่ยสดชื่นมากๆเลย ต้องบอกว่ารสชาติของเขาเนี่ยอร่อยจริงๆนะคะ โดยเฉพาะปีกไก่ทอดเฉพาะกิจเนี่ยเป็นตัวโปรดของแก๊ปเลยล่ะค่ะ แล้วที่นี่นะคะเขาก็มีของหวานให้บริการด้วยต้องบอกว่าของหวานของเขาเนี่ยเป็น homemade นะคะทำเองรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่สนใจจะมาที่นี่นะคะเขาก็เปิดทำการตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มค่ะ แต่สำหรับเสาร์อาทิตย์แกแนะนำให้จองไว้ก่อนก็จะดีนะคะ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่พวกเราทานข้าวกันจนอิ่มนะคะ ตอนนี้นะคะแก๊ปก็อยู่ที่สะพานไม้สายรุ้งค่ะเห็นไหมคะข้างหน้านั้นแหละค่ะปะปะค่ะทุกคนเดินมาตรงนี้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่านี่เป็นหนึ่งในสะพานที่สวยงามมากๆ ต้องบอกว่าเขาเป็นสะพานไม้ทาสีนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งที่เลยนะคะ ที่ทุกคนมาถ่ายรูปแล้วต้องบอกว่าสวยน่ารักมากๆ โอ้ยตอนนี้เราก็มาถึงแล้วสะพานไม้สายรุ้ง วิวประมาณนี้เลย สำหรับใครนะคะที่ยังไม่กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe Channel ของแก๊ปด้วยนะคะ
Lucky, lucky, lucky me. Uh oh oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit When I leave. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. I guess that I was born beneath a very lucky star. And in a week or two, I won't remember who you are. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me. Uh-oh. Lucky.